งานก็ยุ่งมากเลย แล้วก็ ตอนแรกวางแผนว่าอยากจะล้าง แต่คิดไปคิดมาเขาคงล้างกันมาหมดแล้ว เราเอาแบบดิบๆเลย ว่าจริง
อ่ะ
ๆ แล้วเนี่ย พอหลังจากผ่านสมรภูมิมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะต้องคอยล้าง อันอันนี้ยังดีนะที่ยังไม่ยังไม่เป็นสนามที่เป็นโคลนโอ้โหไม่งั้นจะเละกว่านี้อีก
งั้นเดี๋ยวหินขออนุญาตเข้าชมข้างในรถก่อนนะคะ
อ่าได้ครับ
คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris รถแข่งในรุ่นโชว์รูม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ นี่เอาขนมมากินบนรถแข่งด้วย คือการหลงใช่ไหม
ครับก็เอาไว้
มีพิงเกิล
สบายสบาย
<laughs> มีพิงเกิล เอ้ย ไม่ใช่ แจ็คเกอร์ค่ะ บนรถแข่งนะคะ เราทุกอย่างนะคะ ต้องได้รับมาตรฐาน ที เอส ไอ เอ รับรองนะคะ ก็คือ เบาะ belt อาจจะเป็น สี่ จุดหรือ หก จุด แล้วก็จะมีถังดับเพลิง ถังดับเพลิงนะคะ จะจะต้องมี สอง ถังค่ะ รองเท้าแข่ง และ roll bar ต้องแนบยึดติดกับตัวรถเท่านั้นนะคะ เพราะว่า ถ้าเราเกิดการคว่ำหรืออะไรเนี่ย คือ มันจะ safe ปลอดภัยกับตัวเรา เอ๊ะ เห็นแวบๆ พี่เพงคะ
ครับ
อันนี้นี่เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อ จริง ๆ แล้วเนี่ย ไมล์จริง ไมล์จริงของรถเนี่ย สมมุติว่าเราวิ่ง สิบ กิโลเนี่ย ไมล์มันขึ้นมันมันจะไม่ขึ้น สิบ กิโล มันจะมีค่าความเพี้ยนอยู่นะฮะ ถ้าเป็นรถบางคันเขาจะมี twin มี trip master อยู่ แต่ว่าของผมไม่มี ผมใช้ไมล์ใช้ดูไมล์รถ ตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องคิดเลขเอาไว้ทอนอัตราส่วน
อ๋อ นี่พี่มาแข่งรถหรือมาเรียนการตลาดคะเนี่ย
ก็นิดนึง ถ้าเอาวางไว้แล้วมันชอบหายเลยแปะติดไปเลย
อ๋อ นี่หนังสืออะไรเอ่ย
วันนี้เป็นที่หลังจากที่ไปลง ที่ Academy นะครับ แล้วก็สอน ก็จะมีการใช้สัญลักษณ์ต่างๆ
แบบนี้นะคะ ในภาษาแรลลี่คือเราจะเรียกว่า pace note นะคะ เป็นสำหรับ co-driver เวลาที่เราสั่งว่าคนขับจะไปไหนไปยังไง เราก็จะมีการสั่งผ่าน pace note
ถูกต้อง
น้ำเปล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเวลาที่เราเป็น co-driver เหมือนกันใช่ไหมเวลาเราพากเสร็จเราก็จะหิวน้ำมาก
ถูกต้อง
เราก็จะมีน้ำน้ำเปล่าเหน็บอยู่ข้างๆตรงเป้อ่ะเราก็จะเอาไปกินกัน
เหน็บไว้
เราไปดูทางนู้นบ้าง
ครับ
ดูทางไหนก็มีแต่ขี้ฝุ่นค่ะ ไม่ว่าการแข่งขันประเภทไหนของมอเตอร์สปอร์ตนะคะ เราต้องมีชุดแข่งนะคะ เพราะว่า เออเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันต้องมีชุดแข่งที่มันได้รับมาตรฐานนะคะ
วันนี้ผมสั่งตัดแยกเสื้อกางเกง
หินขอหยิบดูหมวกกันน็อกหน่อยนะ
ได้เลย เป็นหมวก ก่อนใส่ก็จะมีโม่ง
หืมกลิ่น ไม่ไหวอ่ะ นอกจากรถจะมีแต่ขี้ฝุ่นหมวกกันน็อกก็เหม็นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาอีกใบหนึ่ง เพราะว่าหมวกเพราะว่า
อีกอีก อีกใบหนึ่งหนูไม่ดมแล้วนะ
เพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ย มันจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นอินเตอร์คอมอยู่ด้วย มันจึงยากที่เราจะทำความสะอาดมันนะครับ อันนี้ก็ อาจารย์มอกให้มา
ความสำคัญของตรงนี้นะคะ ความสำคัญของอินเตอร์คอมเนี่ยคือ เวลาเราแข่งรถถ้าเราตะโกนพูดไปหนึ่งร้อยซ้ายสี่ขวาสี่มันจะทำให้เราแสบคอแต่ถ้าเรามีอินเตอร์คอมเนี่ยคือตรงเนี้ยเราจะไม่ต้องตะโกน และคนขับเขาก็จะสามารถได้ยินเราเวลาเราสื่อสารกัน เราก็จะได้ยิน
เพราะเสียงเสียงดังมากครับทั้งเสียงเครื่องยนต์และเสียงหินที่ดีดเข้ามาในระหว่างการแข่งขันนะครับ เสียงมันดังมากอินเตอร์คอมในช่วยได้เยอะเลยนะครับ ก่อนใส่แล้วก็ใส่โม่งกันไฟนิดนึง
เก็บเก็บเก็บ
นะครับ โอ เอ็ม พี นะครับ
ไอ้โม่ง
อันนี้ก็ใส่โม่งแล้วก็สวม
ไอ้โม่งนี่ เอ้ยเรา เราเรียกว่าผ้าคลุมหัวนะคะ คือไอ้โม่งเนี่ยมันจำเป็นต้องใส่เพราะมันจะกันไฟอย่างถ้าเราเกิดคว่ำหรือไฟไหม้อะไรตัวนี้ก็จะช่วยเราได้เป็นอย่างมาก
ซับเหงื่อด้วยนะเพราะว่าในการแข่งขันเราไม่ได้เปิดแอร์ร้อนมากนะครับเหงื่อเต็มตัว
ไหนไหนพี่เมย์ลองใส่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวใส่พร้อมหมวกกันน็อกเลยก็แล้วกัน ใส่ก็
อ้าวแล้วแล้วนักแข่งนี่ทำไมมี
อ๋อพอดีผมล้ม
อ๋อหกล้ม
กระดูกร้าวแต่ว่าหมอเขาขอให้เข้าเฝือก ก็
นี่นะคะ นักแข่งเวลา เราสมมติว่าเราใส่ชุดแข่งเต็มชุด
ครับแล้วก็ปรับ
เวลาเราพากเพชรโน้ตหนึ่งร้อยซ้ายสี่
ร้อยซ้ายสี่
เราก็จะพูดกันแบบนี้
แล้วมันก็จะเข้าในในนี้ก็มี มีหูฟังให้ด้วยนะครับติดตั้งอยู่ในหมวกเสร็จสับ
เอ่อตอนนี้อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าหินเริ่มคอแห้งแล้วค่ะ เพราะว่าขี้ฝุ่นมันกระเด็นเข้าปาก
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนนะครับ
จริง
ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะเพราะว่าในการแข่งขันจริงๆเยอะยิ่งกว่านี้ เดี๋ยวลองดูฝุ่นเพียบเลย
ยางยางนะคะ ที่ใช้ในการแข่งแรลลี่จะต้องเป็นยางชนิดพิเศษ เราจะเรียกกันว่ายางยางสโนว์นะคะ สังเกตที่ลายดอกยาง จะไม่เหมือนยางที่เราใช้ตามท้องถนนหรือว่าในสนามรถแข่งทางเรียบ ซึ่งยางแบบนี้จะมีราคาสูงกว่ายางที่เราใช้ในสนามทางเรียบ drift เยอะมาก แล้วก็ ในประเทศไทยไม่มีผลิตแล้ว เราก็ต้องสั่งจากข้างนอกเข้ามาค่ะ อย่างรุ่นนี้ การทำตัวเครื่องก็จะเป็นแบบ standard คือทำตัวเครื่อง ห้ามห้ามทำตัวเครื่องแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยทำไมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดเครื่อง
พูดเรื่องยาง
เข้ามาเลยพูดเลย
เอาไปไหนผมจะเล่น พี่ผมจะขายพี่เต็มๆรอบเนี้ยพี่มันยืนนี่ก่อนไปยืนนี่แล้วเดินเข้าไปหายางกัน
โอเคโอเค
เอาขาย
จะให้ทักยางก่อนหรือทักอีแตะก่อน
เอาขายอีแตะก่อนเลยพี่เห็นเห็นอีแตะดิ
เอายาง ยางก่อนแล้วค่อยมาจบที่แตะ
บอกบอกเอ้ย
เห็นอีแตะก่อนเพราะมันขวางแล้วค่อยไปชี้ยาง
บอกบอกว่า เฮ้ย นี่มันรองเท้านักแข่งของรุ่นไหนเนี่ยอะไรเงี้ย
โอ้พี่พี่ครับพี่ของชุดพี่ครบหมวกกันน็อกครบอะไรครบ ทำไมรองเท้านี้ล่ะคะ
อ๋อโอเคโอเค
เอาฮายัดให้ฮาไปเลย
เอาฮะ
พี่เม้ง
เดี๋ยวพี่ตอนแรกมันให้ใส่บาซาว่ากลับด้าน
โอ้โห ชุดแข่งนี่ครบแต่ว่า
อ๋อ
เดี๋ยวชี้
รองเท้านะคะ นี่คือรองเท้าของนักแข่งรถคันนี้ค่ะ
โอ้โห
นี่สวยมากๆอ๋อนี่
ตายเหมือนกัน
ยางนะคะที่เราใช้ในการแข่งขันแรลลี่นะคะ มันจะต่างกับยางปกติก็ตรงที่ดอกยางนะคะ จะเป็นดอกยางที่ลึก และเราจะมีการออกแบบยางสำหรับยางแห้ง <coughs> ขี้ฝุ่นจากรถเข้าของยางแห้งยางเปียกนะคะ ซึ่งยางพวกนี้มันจะไม่มีผลิตในประเทศไทย แล้วก็ดอกยางเขาจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ
มีซ้ายกับขวาแยกกันชัดเจน
มาดูที่ถ้วยรางวัลกันบ้างว่าพี่เม้งได้รับอะไรมาบ้าง
ก็เมื่อปีแล้ว
ถ้วยน่ารักมากอ่ะ
ปีนี้ก็คือของสนามหนึ่งของเมื่อปี
เมื่อปีที่แล้วนะคะสนามหนึ่ง
ปีที่แล้ว เป็นถ้วยที่ภูมิใจมากเพราะว่าเขาบอกเป็นหินมงคลนะครับห้าชนิด
แล้วหลังจากได้ถ้วยใบนี้มงคลไหมคะ
ก็
มงคลค่ะ
สมชื่อ
แสดงว่าหินไม่ได้เลยไม่มงคล อันนี้เป็น
อันนี้ก็เป็นของสนามสองนะครับ ลง
รุ่นโชว์รูมพันหกร้อยซีซีนะคะ
นะครับ รุ่นโชว์รูมนะครับ ส่วนสนามสาม
เบลเยียมมาเลยหน่อย
ไม่ได้เอามาโชว์เพราะว่า
ท่านผู้ชมคนไหนนะคะ
ไม่ติดนะครับฝึกครับ
ที่มีรถ
ไม่ได้จบการ
หมาฝึกอะ
แข่ง
แข่งขัน
ที่มีรถแข่งแบบนี้จะเป็นยาริส
ถ้าไม่ฝึกก็ไม่ติดไป
วีออส หรือว่าอะไรก็ได้ที่อยู่ใน ห้า ปีนะคะ มีการผลิตเดี๋ยวพูดไม่ถูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เย็นๆจะบอกว่าอะไรนะ
ท่านผู้ชมคนไหน จะบอกว่ารถรุ่น
จะบอกว่าใครที่มีรถ
จะเป็นเป็นรุ่นโชว์รูม
เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมาแข่งรุ่นโชว์รูมได้
อายุไม่เกินห้าปี
ถ้าท่านถ้าถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะท่านใดที่นะ